สวัสดีครับผมเดวิลเราก็ผมนะครับผมนะครับเราอยู่กันในเกมของ Scum นะครับผมเป็นไงบ้างฮะ patch ศูนย์จุดห้า มาแล้วหลายๆคนได้เข้าไปลองเล่นกันหรือยังฮะแล้วเป็นไงกันบ้างครับกับ frame rate ที่ร่วงกราวเอาจริงผมมันไม่ได้ร่วงกราวที่หนักอะไรขนาดนั้นแต่มันจะมีบางจุดที่แบบ performance มันไม่ดีนะฮะแล้วก็ทำให้ frame rate เราโดนแบบโดนล็อกแบบสุดๆนะใครที่ใช้คอมระดับกลางๆถึงระดับล่างนี่บอกเลยว่าถ้าเกมมันเข้าสู่โหมดที่แบบเหมือนมัน render ทรัพยากรอะไรเกินความจำเป็นอ่ะจาก หกสิบเจ็ดสิบ เฟรมนะของผมนะมันเหลือประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบ เฟรมเท่านั้นนะฮะบางช่วงโอ้โหผมบอกเลยว่าเชี่ยผมมันมัน performance มาแบบอะไรกันวะเนี่ยแต่ก็ต้องรอแอดมินแก้ไขเรื่องนี้อีกทีนะไม่ใช่แอดมินต้องรอทางผู้พัฒนาออกมาแก้ patch ใหม่นะครับให้มันปรับให้ frame rate มัน performance ดีขึ้นหลายๆอย่างมันวิ่งได้ราบรื่นขึ้นนะฮะอันนี้ต้องรอทางผู้พัฒนาแก้อีกทีนึงรออัปเดตครั้งต่อไปนะครับอัปเดตเล็กๆน้อยๆนะไม่ใช่อัปเดตวิบใหม่ <laughs> อันนั้นคือแตกเลยถ้าวิบใหม่อ่ะโอเคต้องรอผู้พัฒนาแก้นะครับผมก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณพาโบด้วยนะครับผมที่ให้ข้อมูลในเรื่องของ ศูนย์จุดห้า ที่อัปเดตเข้ามาเสริมเพิ่มเติมในคลิปที่แล้วนะครับผมอันนั้นเป็นรีบรีวิวหลายๆอย่างในคลิปนั้นอาจจะยังไม่ลงตัวมากในคลิปนี้ก็เกือบเป็นรายละเอียดที่สมบูรณ์นะครับผมถ้ามีอะไรที่ไม่ได้รีวิวหรือไม่ได้นำเสนอไปต้องขออภัยด้วยนะฮะมาเริ่มกันเลยมาเริ่มกันที่ข้อหนึ่งกันเลยนะครับคุณพาโบได้กล่าวไว้ว่าสภาพอากาศจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงต่างๆนะเวลากลางวันและกลางคืนนะครับเช่นตอนกลางคืนถ้าฝนตกมันจะบังมันจะยิ่งเป็นการบดบดบังทัศนวิสัยในการเล่นของผู้เล่นมากขึ้นนะฮะอาจจะมีการบุกโจมตีกันในช่วงกลางคืนได้ได้ง่ายขึ้นและคนเฝ้าจะมีการแบบเขาเรียกว่าการมองเห็นได้สั้นลงจะจะ defend บ้านได้ยากขึ้นนะฮะอย่าว่าแต่ตอนกลางคืนเลยนะฮะตอนเช้าก็เป็นนะฮะถ้าพายุเข้านะครับอย่างในภาพวิดีโอที่แสดงอยู่นะฮะหมอกลงหนามาก defense นี่คือแบบโอ้โหการมองเห็นนี่คือสั้นมากๆนะฮะข้อที่สองนะครับผมเป็น Moon Circle กับ Moon Phase นะครับผมอ่านออกเสียงผิดหรือยังไงขอโทษด้วยนะ <laughs> เขาบอกว่าเป็นการข้างขึ้นแล้วก็ข้างแรมนะครับผมเมื่อพระจันทร์ขึ้นสู่จุดสูงสุดของท้องฟ้านะฮะแสงจันทร์จะสว่างขึ้นนะครับผมสะดวกสบายต่อการเดินทางในช่วงกลางคืนของนักเดินทางอย่างแน่นอนเชื่อนักผจญไฟภัยภัยนี่ว่ามาสู่ข้อที่สามกันแล้วนะครับผมกับในเรื่องของสภาพอากาศอีกแล้วนะครับผมแต่ถ้ามีการเกิดพายุนะครับจะส่งผลลมแรงต่อคลื่นทะเลนะฮะแบบคลื่นซัดฝั่งทำให้น้ำทะเลสูงขึ้นอะไรประมาณนี้นะฮะอย่างในวิดีโอนี้จะเห็นว่าเรือขยับแบบกระหึ่มกระพำแบบเต้นสวิงโก้มากๆเลยนะฮะข้อที่สี่นะครับเป็นรายละเอียดที่โคตรจะเล็กน้อยเลยนะครับผมนั่นก็คือเราจะสามารถฟังเสียงทิศทางลมที่พัดมาได้นะว่าพัดมาจากฝั่งไหนถ้าถามว่ามันมีความจำเป็นยังไงอนาคตอาจจะมีแรงเหวี่ยงของกระสุนไปทางซ้ายทางขวาของตามทิศทางลมคืออาจจะยิงสไนได้ยากขึ้นอะไรวะนี้นะฮะก็เลยมีการฟังทิศทางของลมมาเข้ามาด้วยเอาจริงก็มันก็คงไม่ขนาดนั้นหรอกนะอย่าไปใส่ใจอะไรเยอะเลย ข้อที่ห้านะครับผมเรื่องของฉลามนะฮะทางผู้พัฒนาได้บอกไว้ว่าฉลามน้ำลึกต้องออกจากฝั่งประมาณ ร้อยถึงสองร้อย เมตรก็จะเจอนะครับผมโดยการเจอฉลามคือเราจะโดนกัดแน่นอนนะเวลาเราโดนกัดฮะให้กด F ย้ำๆนะครับกด F เพื่อไว้อะไรด้วยนะถ้ากดไม่ทันและแน่นอนว่าเราสามารถล่าไอตัวระยำนี่มากินได้ด้วย <laughs> ก็จะเป็นอย่างในวิดีโอเลยนะที่โดนกัดเสร็จปุ๊บมันจะกัดเราไปสักพักหนึ่งแล้วก็ปล่อยนะครับผมแล้วก็เราก็จะว่ายน้ำตีคู่กับมันได้อย่างชิวๆ <laughs> ข้อที่หกนะครับมีปลาทั้งหมดสิบห้าชนิดที่เราสามารถล่าออกมาได้นะครับผมมีปลาแบ่งเป็นน้ำจืดแล้วก็น้ำเค็มนะฮะเอ้ยและอีกอย่างนึงก็คือวิธีการ craft เหยื่อนะครับทูน่าหรือไอปลาตัวเล็กสามารถ craft เป็นเหยื่อเพื่อจะตกปลาตัวใหญ่ได้นะครับผมไอพวกหนอนเวอร์อะไรพวกนี้มันตกตัวใหญ่ไปติดไม่รู้เป็นไรนะ ข้อที่เจ็ดนะครับผมสถานที่ที่เพิ่มเข้ามาใหม่อย่างพวกโรงอิฐนะครับผมแล้วก็โรงงานผลิตอาวุธท่าเรือนะฮะอู่ต่อเรือต่างๆเพิ่มเข้ามาในเกมนะครับแต่จุดไฮไลท์สำคัญเลยก็คือจะอยู่ที่หมู่เกาะใหม่นะครับตรง แซด หนึ่ง นะฮะเป็นโรงงานท่าเรือแล้วก็เป็นที่ผลิตอาวุธในสถานที่เดียวกันนะครับจะมีหุ่น Sentinel คอยไล่ล่าและเออที่สำคัญก็คือแม่งเป็นโรงงานผลิต Sentinel ด้วย และผมจะขอแนะนำ ตู้ตู้ตู้เคี้ยเนี่ย มันจะเป็นตู้ที่ drop อาวุธได้อย่างดีเลยเป็นตู้แบบ ตู้ของ rare อ่ะ คุณจะเจอของ rare ได้ในนี้แบบบ่อยมากๆนะถ้าใครเล่นเซิร์ฟที่มีอัตราการ drop ที่สูงๆนะครับบอกเลยว่าตู้นี้แม่ง of God จริงๆใน patch ศูนย์จุดห้า นี้นะครับผมยังมีไอเทมที่เพิ่มเข้ามาใหม่หรือเปล่าวะอันนี้ผมจำไม่ได้จริงๆนะฮะแต่เหมือนมันเพิ่มเข้ามาใหม่นะเพราะไม่คุ้นชินเลยจริงๆนะฮะก็จะมีอ่า scope ตัวนี้นะผมเป็นอ่าอาร์มโปอะไรเนี่ย red dot sight แล้วก็มี <laughs> มีจุดห้าศูนย์ cal tab แล้วก็มีระเบิดกับดักระเบิดอ่า สงครามโลก <laughs> นะครับผมสงครามโลกปะวะไม่รู้ เดี๋ยวเราจะมาขึ้น scope ให้ดูเลยนะครับว่าตัวปืนนี่มัน เป็นยังไง scope เป็นยังไง นี่ scope เหมือนกล้อง ทั่วไปเลยนะครับจะเหมือนกับของตัวนี้นี่จะเป็นของตัวนี้ที่ติดกับ เอ เค นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูเลยว่าต่างกันขนาดไหน อ่าจะประมาณนี้ รู้สึกตัวนี้มันจะเล็กกว่านะครับ เล็กกว่า เหมือนเป็นโฉมใหม่นะไอตัวนี้เหมือนจะเป็นโฉมใหม่ มีความดูทรงเท่ขึ้นมีความมีความเป็น tactical มากขึ้น แต่ก็ไม่ต่างอะไรกันเท่าไหร่นะครับดูจากทรงแล้วแทบไม่ต่างเลยต่างแค่โมเดลเฉยๆ ก็จะเจ๋งไปอีกแบบนึงแต่ผมชอบแบบใหม่มากกว่านะมันดูเท่กว่า อ่าแบบนี้แม่งอะไรก็ไม่รู้เชี่ย <laughs> นี่มันกระบอกใส่ไม้จิ้มฟันชัดๆและส่วนนี้ก็จะเป็นอ่ากับดักนะครับ กับดักเหมือนในแลมโบ้ห้าเลยอันนี้มันไม่เชิงเป็น ระเบิดนะครับเป็นกับดักกระสุน Barrett มากกว่าโดนทีนึงเลือดเหลือห้าสิบนะครับ แล้วก็ติดสถานะ stun ด้วยคือจะนอนนอนสลบกับพื้นอะไรเงี้ยเออนี่เลย ส่วนนี้ก็บูมเดียวจอดครับ จะประมาณว่าเหยียบปุ๊บมันจะดัง เหมือนโดนสลักระเบิดดึงออกอ่ะมันดึงสลักระเบิดออกดังแกรกแล้วก็ระเบิดตู้ม มีสิทธิ์ที่จะรอดจากการโดนระเบิดอยู่นะครับ ลูกนี้ <laughs> อันนี้นี่คือเหยียบทีไม่มีสิทธิ์แน่นอนนะฮะ แต่ก็ รอดอยู่ดีนะครับเลือดเหลือห้าสิบ อ่า นี่ครับเป็นกระสุน บี เอ็ม จี ลูกเท่าแขนนะฮะ ก็ถ้าโดนพร้อมกันก็จะเป็น double ระเบิด อื้อหือ ระเบิดกบกระโดด อื้อหือ กบกระโดด เค ทู <laughs> โดนสองทีร่วงขี้เลยนะฮะ ศพ ศพนี่ปลิวไสวเลยอะ ก็ประมาณนี้ โอเคนะครับสำหรับอัปเดต ศูนย์จุดห้า แบบละเอียดคร่าวๆนะครับ ก็เกือบจะที่สุดแล้วนะ มันก็อาจจะมีอะไรที่เราไม่ได้อัปเดตเพิ่มเติมอะไรอีกก็ขอโทษด้วยนะครับผม อย่างไรก็ขอบคุณมากที่รับชมนะครับสวัสดีสวัสดีขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์มานะครับ ขอบคุณคุณพาโบที่ให้ข้อมูลในส่วนนี้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม แล้วก็ผมรู้แล้วนะครับว่า เค เอ็ม เอช คืออะไรคือกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ขอบคุณมากครับที่แนะนำเข้ามานะฮะ บ๊ายบายครับสวัสดีครับ baby.